ซีนนี้ไม่ค่อยสบายใจที่จะเล่นเลยฮะ
ต้องมานงมานอน
เออไม่ชอบเลย
น่าจะเป็นที่ภรรยาอยู่ใกล้ยังไม่เป็นไรเลย
สองซีนที่เล่นมา
นอน
นอนหมดเลย
แต่ซีนนี้พูดเยอะ
อึดอัดไงมันอึดอัดมันมันอึดอัดมันถาโถม
มันถาโถมมาข้างใน
เออ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเวออน
มาเวออนซะแล้ว
ขอกำลังใจนะ
อ่ะพี่แม่คะ
เอ้ยได้แล้ว
เข้าให้หน่อยนะ
ได้ครับ
โอเค
วันนี้เราเป็นนักร้องหรือเปล่า
พี่ขอเสิร์ฟแป๊บเดียวได้ได้ได้เสิร์ฟภูมิ
บาสเปลี่ยนเป็นชุดนอนอีกไนท์นึงนะ
จะถ่าย
ประมาณยี่สิบนาทีแล้ว
เอาถ่ายแล้ว เอาว่าไงนะครับ
เออพี่คะกับหัวเออถูกแล้ว จะถามว่าเออ
โอ้ตะกี้ดีมากสนุกมาก
ยังยังค่ะยังคิดว่าโจฮันเวอร์ปกติกับโจฮันใน Special JohanNorth มีอะไรเหมือนหรือต่างไหมคะ
เป็นโจฮันเวอร์ชั่นที่ใน Special นะเป็นโจฮันเวอร์ชันที่รู้สึกว่ามัน น่ารักมากเลยดูน่ารักดูแบบอุ้ยน้องๆของพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบ in love สุดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีจังหวะที่โจฮันเขาก็ต้องดื้อๆหน่อยเพราะว่าเขาก็แต่ข้างในลึกๆเขาก็ยังคิดถึงนอตอยู่นึกออกไหมคือคิดถึงนอตเขาเลยทำอย่างนี้อ่าสมการแกะเชื่อมโยงเป็นอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าบทมันน่ารักมาก
โอเค
รอดูเหมือนเหมือนเหมือนเอาแม็กกี้บาร์มาเขียนอะกล้าดียังไง
อ่ะแสดงว่าแม็กกี้บาร์คือเป็น
ไม่รู้เขาหลอกหลอกหลอก
เอางี้นะคือแทบจะเกิดและโตบนเตียงแล้วอะ
นี่สังเคราะห์แสงด้วยเห็นไหมมีสังเคราะห์แสงบนเตียงด้วย
รอบนี้เราอยู่บนเตียงโจฮันเหมือนเดิมแต่เรามีเพื่อนด้วย นอน หน้าเหมือนกันเลย copy paste มา
เป็นไงซ้อมซ้อมนอนแบบแสดงแบบไม่
มืออาชีพอะ
แบบ
อ๋อน่าจะไม่ได้
ตลาดเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวมันตะเลิดเอ้ยมันจะมาเอ้ยเอ้ยแต่ถ้าเกิดมันจะมาตะเบิด
โลกมันกลมใช่หรือเปล่า
มันเป็นโชคชะตาใช่ไหมใช่ไหมถ้าจะเดินออกมา หาสบตามันแรงเกินที่จะต้านทาน
ต้องไกลกันต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไป แต่ที่ฉันรักเธอโอ้ย
แล้วก็หอมใช่ไหม
ใช่ หอมหนึ่งที
โป๊ะแล้ว
ไม่ได้หอมตั้งวันนึงแน่
ไม่ได้หอมทั้งวันนึงเนี่ยนี่
เพิ่งหอมไปเมื่อเช้าเมื่อคืนเมื่อเช้าเอง
แต่งงจะงอนอะไรนี่เอาเลยเนี่ย
ไปแล้วก็หัน
เหมือนกันครับ
หันหลังไป
ไม่เอาแล้วนะ
หันหลัง ก่อน
เลิกเลิกงอนกันนะแต่พี่โจทำตัวดีๆนะครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
ครับเสร็จปุ๊บน้องก็หยิบใบเสร็จมานี่คอมใหม่แล้วก็หันหลังพี่โจก็เข้าไปก่อนอีกรอบหนึ่ง
โป๊ะโป๊ะโป๊ะเข้าไป
แต่ว่าพี่โจทำอะไร
ปิ๊บบ๊อบบ๊อบ
พี่โจทำอะไร
ผลักตัวออก
พี่โจก็พี่โจทำอะไรน้อง
อ่าใช่
น้องไปอาบน้ำดีกว่าไปด้วยดิเฮ้ยใจนั่น
คืออะไรวะเป็นแบบอะไร
มาก่อนเองนะ
เฮ้ยดุมแล้วก็ปุ้มดุมกะเอาดุมแล้วก็ปุ้ม
จับ การจับต้องมียกเว้นกอด การกอดนี่ก็จำกัด
ไม่ต้องไม่ต้อง
เป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหม ที่พาเธอเดินกลับมาหา
น้องเอาน้องไปไปจังหวัดไหนครับ
อ๋อเดี๋ยวผมไปมาจากเจียงใหม่เจ้า
ไปเชียงใหม่เหรอครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้นะครับเราถ่ายซีนที่วัดเสร็จหมดแล้วนะครับเรียกว่ามาหาพ่อของน้องนอนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ
สบายของ
สู้ๆนะครับทุกคนยังไงฝากติดตาม Special JohanNorth ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้
สบาย
ฝันดีครับ
ทำไมเขาต้องทำแบบนี้วะ
จริงทำไมเขาต้องทำอย่างเงี้ย
คือถ้าเกิดว่ากล้ามพี่แม็กใหญ่ขึ้นก็ต้องขยายเสื้อให้ตามกล้ามพี่แม็ก
กล้ามกล้ามจะขาดเหรอ
เหมือนได้ยินเสียงเปรี้ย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 
อันนี้ใครคะ
โจครับ ผมโจ
ได้ได้มีมแน่
ไม่ไม่ได้กลัวอะไรหรอก ตอนนี้กลัวพริกแกงมากเลย
เฮ้ย ยิงฟัน
ประวัติศาสตร์จะตามรอยเปล่า
เออ
ไหน เช็คก่อน
เฮ้ยติดส้มไหมเนี่ยติดส้ม
มีเหรอ
แปรงฟัน
มีเหรอ
ดวงมาเริ่มเลย
ปกปกปกสวนไว้
ปกสวนไว้ในหนังเลย
หนังเลยเหรอ
มึงลองโชว์ให้กล้องดูไหมล่ะ
จริงเหรอ
ไม่มี
ไม่ชอบไหนวะ
มีเหรอไม่เห็นเลย
จริงๆแล้วคืออะไรวะแผนการตลาดนี่คือเข้าได้ยังยาสีฟันแปรงฟันก็เข้าได้นี่คือแผนการ
อ่า
ถูก
ตลาด
ถูก
โอเคแปรงฟันก่อนไป
A few minutes later.
รีวิวครึ่งวันหลังก็เขาเรียกว่าลิมเปียรีวิวครึ่งวันหลังนะครับบทก็คือ สนุกสนานนะครับมันจะมีการตัดแบบเขาเรียกว่าอะไร swap swap นะฮะให้ทุกคนได้แบบกรีดการ์ดกันฝากด้วยนะครับ ครึ่งวันหลัง แล้วอะไรกับหัวหัวเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมผมข้างหลังบาสน่ารักมากเลย
หัว ทำไมอ่ะ
มันเรียกอะไรหงอนไก่ปะ
เนี่ยด้านหลัง
ต้องฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้อันนึงนะอยู่เลยนี่เขาเรียกว่าหางราชาเต่า
อะไรอ่ะ หางราชาเต่ามาอีกแล้วเหรอ
หางราชาเต่ามาแล้วครับผมวันนี้ก็จบแล้ว
ใช่ครับผมสำหรับคิว
อ่า ฟรี
พอดีนะคิวสี่
ตี อ่า จบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผมเหลือคิวนึงคิวสุดท้ายละ
และคิวสุดท้ายเดี๋ยวมาเจอกันคิวสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับผม
โอเคครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับผมโจนัส Special แล้วเจอกันใหม่นะครับผม
ครับ ครับทางที่ดีอย่าเจอในทรงนี้นะฮะไปเจอทรงอื่นที่ดูดีกว่านี้เฮ้ยผมแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> เท่ตายตรงนี้ อย่าลืม
ไม่คือเล่นอยู่แล้วก็แบบแมงหวี่มันตอมอ่ะแบบงูงีงูงีอ่ะแล้วมีช็อตช็อตเมื่อกี้มันเข้าปากพี่จริงๆนะ
จริงเหรอ
พี่กำลังแบบ แล้วมันบีบแบบเข้าไปเลยอ่ะกำลังหล่อเลย
มีไหม
กำลังเออเข้าไปเลย น่าจะกลืนไปแล้ว
ดาวคือไปละอิ่มโหอุตส่าห์
ไม่เป็นไร
fast อยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก
fasting อยู่มีแคลเข้าไปแล้วไม่ได้แล้วเนี่ย
คืออันนี้เป็น
แมงหวี่มันตอมอะไรมานะ
แล้วเราไปเข้าที่ไหน
เข้าที่ปากกู อะไรสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็เป็นโจฮันนอต last Q
จอน last คิวที่หัวฟู
last <laughs> โจฮันนอต last Q นะครับผมก็เอ่อเดินมาถึงคิวสุดท้ายแล้ว
หัวฟู ถูก
วันนี้ก็แต่งตัวเป็นพิเศษ
แต่ว่า
พี่โจฮันเป็นเด็กเสิร์ฟ
อ่ะเป็นบ่อยเป็นบ่อยเด็กเสิร์ฟนะฮะ
<laughs> เป็นภาคพิเศษ
เราต้องคิดถึงตัวละครนี้มากแน่ๆเลยอะพี่
จริงแล้วก็พร้อมดูแล้วอ่ะจริงๆอยากดูแล้วอ่ะ
จริงอยากดูละ
แต่ก็เออ
น่าจะเป็น feel ใหม่เยอะแยะไปหมด
ใช่เป็นแบบอีกอีกแนวหนึ่งเลย
จริงๆก็เดี๋ยวรอรอดูว่าวันนี้มีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวดูบรรยากาศเบื้องหลัง
ใช่ครับว่าพี่โจจะเสิร์ฟอะไร
นี่
เออ
ชีเสิร์ฟไป
ดูดูทรงเป็นเสิร์ฟข้าวมากกว่า
ฉันขอสัญญา ให้เธอเป็นที่หนึ่ง เสมอ วันนี้ก็จะรักพรุ่งนี้ก็จะ
ปริ้นรูปมาไวมาก
จริง
ถ่ายเมื่อเช้าอ่ะไม่ใช่เมื่อเช้าด้วยถ่ายกลางวันอ่ะตอนเย็นได้รูปแล้วทุกคนโคตรเท่เลย
กลางวันเนี่ยกลางวัน เก๋เกินนะ
โคตรเก๋อ่ะ
เท่เกินยืน act อ่ะ
โคตรเก่ง
นี่นี่ยืนอันนี้อันนี้ยืน act เลย
โอ้อันนี้ยืน
act จัด นี่น้องอยากได้บรรยากาศคริสต์มาสผมให้มาซ่อนซ่อนตอนซัมมา
จากต้นคริสต์มาสเอาใหม่นะเอาใหม่ใหม่ยิโบ
พี่น้องอยากได้บรรยากาศคริสต์มาสถึงขั้นจะซื้อต้นคริสต์มาสไว้ที่บ้านเลยอะ ไม่ทักด้วย ได้เลย เอามันได้เลยอ่ะ
ก็
อ่ะพี่ให้
โจจะพาน้องไปไหนครับเนี่ย โจจะทำอะไรครับเนี่ย
พี่มีเซอร์ไพรส์
ตื่นเต้นนะเนี่ย
แต่ปะบอกคืออะไรนะ
พี่มีของขวัญให้รอด้วย
อ๋อ
ถอยหลังมาถอยหลัง
หรือว่าจะเป็นเกมใหม่ หรือว่าจะเป็นทองครับพี่โจ น้องชอบทองมากๆเลยนะครับ ตู้คีบตุ๊กตา
อืม ก็เห็นมีคนบอกว่าตอนเป็นแฟนอยากได้ของขวัญ ก็เลยซื้อตู้คีบตุ๊กตามาให้น้องชอบไหม
น้องก็ต้องเป็นทองสิ เฮ้ย ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
พี่โจน้องเก่งมากเลยอะ
อ่ะคลิปโล สามสอง and action
มองหน้ากัน อ่ะครับครับ JohanNorth Special
Last Q
ปิดกล้องแล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านครับผม ครับผม JohanNorth Special นะครับผม Last Q ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้าง
ใช่ จบที่เรียบร้อยแล้วก็ทุกซีนอะสำหรับ Special นะผมรู้สึกมีความหมาย
ใช่ไหม
รู้สึกมีความหมายมาก
ถึงมันจะอาจจะเป็นซีนเล็กซีนแบบไม่ได้ใหญ่มากอยู่ด้วยกันสองคน แต่ว่ารู้สึกว่าทุกซีนมันบ่งบอกว่าโจฮันนอร์ทมันเป็นยังไง มันเติบโตมาด้วยกันยังไง
ๆคือเห็นถึงความรักที่พี่โจฮันมีให้น็อตจริง
แล้วก็เห็นว่านอตอ่ะดูแลใจใส่รักโจฮันยังไงใช่ทุกซีนมันทุกซีนมันมีความหมายอยากให้ทุกคนได้ติดตามดู
ๆฝากด้วยครับโจฮันนอต Special จะร้องไห้อะ
จบแล้ว
ยอดนะฮะทุกคน
อ่ะถึงว่าจะเป็นคิวที่สั้นๆเนาะไม่ไม่กี่คิว แต่ว่าก็สนุกเนาะ happy
สนุกมากครับ
นะครับผมก็
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ที่คอยติดตามมา
ติดตามขอบคุณทีมงานทุกคนที่เหนื่อยไปด้วยกันขอบคุณพี่แม็กขอบคุณตัวเองที่ทำวันนี้แบบเต็มที่แล้วก็ฝากโจฮันนอต Special นะครับ
ได้ครับผม
ก็จบเรียบร้อย
จบแล้ว เอ้ย happy
จบแบบจบแบบ happy ending นะฮะ
เออ ก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวของ part สอง
Part two
อ่าโอเค เดี๋ยวมาติดตามกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ถูก
ยังได้เห็นโจฮันนอร์ทอยู่นะครับ
อาจจะวิ่งวิ่งผ่านผ่านไปผ่านมาก็ฝากด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
ฝากด้วย
โจฮันนอร์ทนะฮะ
ฝากด้วยนะครับเราจะเป็นเด็กดีและน่ารักครับ
ไม่ดื้อไม่ซน
ครับผมโอเคครับผมแล้วก็เจอกันใหม่นะครับผมคลิปต่อไป
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ปิด
แห่อะไรอ่ะ
ยัง
ปิดยัง
แห่ ปิดแล้วเนี่ยเว้ย
รักเธอ จนตลอดกาล